ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568
วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี
จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568
โดยนางสาวถาปณีโลพันดุง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน
พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน
โดยมีกิจกรรมการลงนามถวายพระพร
การรำถวายพระพร
พิธีไหว้แม่และมอบการ์ดมาลัยให้แม่
เพื่อแสดงความรักและความกตัญญูกตเวที
อีกทั้งยังมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศ การประกวดภาพถ่ายแม่ลูกผูกพันทำความดีเพื่อแม่
มอบรางวัลแม่ดีเด่น แม่ครูดีเด่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา
การเก็บสถานที่ในการจัดงาน เก็บขยะ การแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทุกวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ทั่วทั้งประเทศไทยจะอบอวลไปด้วยบรรยากาศของความรักและความอบอุ่น เป็นวันที่เราทุกคนพร้อมใจกันรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่
ของแม่ ผู้เป็นดั่งแสงสว่างนำทางชีวิต วันแม่แห่งชาติ ถูกกำหนดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและเทิดทูน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประสบนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน